ถ้าได้กำลังใจจากคนสำคัญต่อให้เหนื่อยทั้งวันเราก็ยังสู้ไหวจงอย่าพูดคำว่าเบื่อเมื่อเวลามีคนใส่ใจเพราะคุณจะเสียใจในวันที่ไม่มีใครใส่ ถ้ามีคนบอกว่าคนดีที่ไหนจะเดินเข้าผับแล้วคนเลวล่ะครับเดินเข้าวัดได้ยังไงชีวิตเราไม่ใช่ไม้บรรทัดไม่จำเป็นต้องเอาไปวัดกับชีวิตของใครเพราะความสุขขึ้นอยู่ที่ใจสุขหรือทุกข์มากแค่ไหนเรากำหนดเองนะครับถ้าคุณเหนื่อยก็จงพักถ้าคุณหนักก็จงวางเพราะมือเล็กๆทั้งสองข้างคงแบกทุกอย่างไว้ไม่ไหวชีวิตคนไม่ใช่ข้อสอบไม่มีคำตอบว่าถูกหรือผิดชีวิตคุณคุณเลือกทำได้แต่ถ้าทำแล้วไม่ได้อย่างน้อยคุณก็ได้ทำนะครับ
อย่ามัวยิงใน
คนที่หัวเราะในวันที่คุณร้องไห้นั่นไม่ใช่คนที่คุณควรมีคนที่รู้สึกไม่ดีในวันที่คุณสุขใจนั่นไม่ควรเก็บไว้ในชีวิตคุณคนที่คิดทำร้ายต่อหน้าน่ากลัวยิ่งกว่าศัตรูที่จ้องจะฆ่าลับหลังจงเลือกคบคนที่ทำให้เราดีกว่าเก่าอย่าอยู่กับคนที่ทำให้ชีวิตเราแย่กว่าเดิมจงเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณให้รอบคอบเพราะมันอาจจะเป็นคำตอบหรือปัญหาใหญ่ในชีวิตคุณก็ได้นะครับ เมื่อใครบางคนลืมบุญคุณคุณเขากำลังสอนคุณว่าอย่าใจดีเกินไปกับใครที่ไม่คู่ควรคนที่ลืมตัวก็เหมือนวัวที่ลืมตีนทั้งที่เดินอยู่บนดินแต่กลับคิดว่าบินอยู่บนฟ้าเมื่อคุณลืมบุญคุณคนเท่ากับว่าแสดงกำพืชที่ต่ำช้าพฤติกรรมที่แสดงออกมานั่นคือคำว่าคนเนรคุณนะครับ เวลาที่เรามองนาฬิกาเรามักจะมองเข็มชั่วโมงและนาทีแต่ไม่มีใครสักคนที่มองเข็มวินาทีทั้งที่มันทำงานหนักมากที่สุดเมื่อวันหนึ่งคุณมีคนไม่รู้จักมาดูถูกก็จงปล่อยเขาไปแต่อย่ายอมให้คนที่รู้จักเราดีกว่าใครให้เขากล้ามาดูถูกคุณคนอื่นดูถูกคุณไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้าคุณดูถูกตัวเองเมื่อไหร่คุณทำอะไรก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จนะครับ ความรักที่ดีก็เหมือนมายากลทุกชนิดถ้าเรานั่งจับผิดเราจะไม่มีความสุขความรักที่ดีต้องรู้สึกเติมเต็มและเติบโตไม่ใช่ตกต่ำและแตกแยกจงมองหาความรักที่ดีและอย่าตกหลุมรักใครง่ายๆและจงอย่าคว้าใครก็ได้มาเป็นคู่ชีวิตนะครับ ความเลวร้ายของคนเราคือการชอบพูดถึงความผิดพลาดของคนอื่นความโง่เขลาของคนเราคือการไม่ชอบฟังความผิดพลาดของตัวเองคนฉลาดจริงมักอยู่นิ่งไม่อวดโอ้ส่วนคนโง่มักอวดโอ้ว่าตัวเองเป็นของจริงทุกสิ่งที่เราทำทุกคำที่เราพูดทุกอย่างที่เราคิดมันเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราความทุกข์และความเจ็บปวดไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสาปแต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสอนเรือที่ออกทะเลปฏิเสธคลื่นลมไม่ได้ฉันใดเวลาเราเริ่มรักใครก็ปฏิเสธการเสียใจไม่ได้ฉันนั้นนะครับ
รู้แล้วว่าไม่ รัก รู้แล้วจะ
ไฟทำให้เหล็กกล้า ปัญหาทำให้คนแกร่ง เหล็กจะกล้าต้องเผาไฟให้แดง คนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย จงอย่าลืมว่าไม่มีชะตากรรมที่กำหนดชีวิต มีแต่ชะตาชีวิตที่เรากำหนดเองนะครับ ถ้าคุณมีแฟนแล้วเขาละเลย จงจำไว้ว่าเขาไม่เคยรักเราเลยต่างหาก กับคนบางคนเมื่อดีมากไปก็มองไม่เห็น พอร้ายขึ้นมาก็ทำเป็นรับไม่ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณซื่อสัตย์แบบหมาแล้วมันน่าเบื่อ ลองหันมาเป็นเสือเพื่อล่าเหยื่อดูบ้างก็ได้นะครับ คนที่สอนให้เรารู้ซึ้งถึงความรักมักจะเป็นคนเดียวกันกับคนที่สอนให้เรารู้ซึ้งถึงความเจ็บปวด